สวัสดีกับบรรยากาศหนาวๆ อยู่นำกันกับแม่เก๋เกษตรบ้านสวนจ้า มื้อนี้พาออกมายามเช้าๆ เนาะค่ะ เสียงเป็ดฮ้องกาบๆ พี่น้องค่ะ ยังบ่ทันได้เก็บไข่เนาะค่ะ ออกมาตั้งแต่เช้าเลย เบิ่งพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นเนาะค่ะ นี่ บรรยากาศลมหนาวมาแล้วจ้า หนาวแฮงๆ เนาะค่ะ ทางนี้ก็ 18 19 องศาเนาะค่ะ แต่ละมื้อก็ถือว่าเริ่มลดลงเรื่อยๆ เนาะค่ะนี่ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วค่ะ ทุกคนก็เสร็จแล้ว เอาขึ้นฉางแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ ส่วนแม่เก๋ก็เกี่ยวแล้ว ตากแล้ว เก็บแล้วคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดการทำงานอาชีพหลักก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ ส่วนงัวก็ปล่อยไป ยามมื้อเช้าสวยๆ เนาะค่ะ ก็ผุ้นนอนอยู่ในคอกอยู่เลยค่ะ บ่ต้องฟ้าว เพราะว่างัวตอนนี้ก็ปล่อยเป็นเวลา ก็จะปล่อยงัวออกไปอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นประมาณเที่ยงค่ะ เข้ามาก็ยามมื้อแลง 5-6 โมงแลงเนาะค่ะ มันเป็นเวลาของเพิ่น แต่ช่วงยามมื้อเช้าก็นอนค่ะพี่น้อง อากาศมันหนาวมันเย็นเนาะค่ะ อันนี้ก็ไก่ ยามมื้อเช้าก็ให้อาหารไก่ซะก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิเข้าคอกเป็ดไปเก็บไข่ เพราะว่าไก่ก็จะไข่ให้เฮาสวยๆ แหน่เนาะค่ะ สายๆ เฮาก็จะเก็บไข่ไก่รอบแรกก็อยู่ประมาณ 10 โมงกว่า 11 โมงเนาะค่ะ ไข่ไก่นี่เฮาสิเก็บอยู่สองรอบค่ะพี่น้อง จะเก็บรอบเช้าก่อน แล้วก็จะเก็บรอบยามมื้อแลงนำเนาะค่ะ ยามมื้อแลงก็เก็บได้ตลอดเนาะค่ะ ช่วงหลังจากบ่ายโมงไปแล้ว ก็คือแล้วแต่เฮาเลยค่ะ สะดวกเวลาใดก็เก็บเวลานั้น แต่เวลาเฮาเก็บไข่ช่วงยามเวลาแรกก็คือต้องฟ้าวเก็บเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าไข่มันหลายมันล้นตะกร้า ไก่มันอยากจิกเนาะค่ะพี่น้อง มันอยากสิจิกไข่ ไข่ก็จะแตก ปลาอยู่ใต้เล้าไก่ อันนี้ก็มีไก่คือกันเนาะค่ะ เป็ดก็ฮ้องหาคนแล้ว เล่นน้ำ หมู่ตัวเล่นก็เล่นเนาะค่ะ บ่ได้หนาวคือคนนี่ค่ะ อันหมู่บ่ได้เล่นอยู่ทางเทิง พากันแนมเบิ่งกันเนาะค่ะ บรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ ช่วงนี้บ่ได้มีเวลามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งปานใดเนาะค่ะ ก็ยากเวียกยากงานนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงใดมีเวลาแหน่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง หลังจากนี้ก็คงจะมีเวลาได้มาอัปเดตเนาะค่ะ ว่าตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยากนำเวียกนำงานเนาะค่ะ ตากข้าวตากน้ำ เอาข้าวขึ้นบ้านแล้วก็ไสสิมีเวลาไปส่งไข่เนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้มันบ่ได้อยู่ตั้งแต่ฟาร์มเนาะค่ะ เฮาก็ต้องออกไปทางนอก เฮาก็จะไปส่งไข่ลูกค้า มื้อนี้ก็มีออเดอร์ส่งไข่ลูกค้าคือกันเนาะค่ะ แต่ยามมื้อเช้าก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องซะก่อนเนาะค่ะ ไก่หงอนแดงเบิดแล้ว คอกนี้ก็ออกไข่ ส่วนคอกที่มาใหม่ก็ยังบ่ทันได้ไข่เนาะค่ะ ก็ด้วยจากสภาพอากาศนำนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศหนาว ไก่เพิ่นก็สิบ่ปานใดเนาะค่ะ มีโรคมีภัยมานำอากาศหนาวก็สิเป็นหวัดเป็นไอเนาะค่ะ เป็นคือคนนี่ล่ะค่ะ ปรับสภาพอากาศเนาะ ยามเช้าๆ แต่อยู่ในนี้ก็อยากจะอุ่นแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามีผ้าสแลนบังลมด้านข้าง มาแล้ว ให้อาหารไว้ซะก่อนเนาะค่ะ ส่วนน้ำก็ยังเหลืออยู่ รอมาเติมอีกช่วงสายๆ จักหน่อย จั่งสิได้มาเติมน้ำ ก็ต้องไปเก็บไข่เป็ดซะก่อน อุปกรณ์เก็บไข่ ปลากะบ่อนพอปลาบัดนี้ ปลาวัดกินบ่ได้ หว่านบ่ได้เนาะค่ะ ปลามันไว ปลาโตใหญ่ การเคลื่อนโตหรือว่าเพิ่นอยู่ในน้ำมันก็จะจับได้ยากเนาะค่ะ